ดูวอลเลย์บอลสดไทยปากีสถานถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายไทย U16 วันนี้ 8 ทีมเอเชีย ดูวอลเลย์บอลสดไทยปากีสถานวันนี้วันที่ 27 กรกฎาคม 66 ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายไทย U16 วันนี้ ศึกวอลเลย์บอลชาย U16 ชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานดูวอลเลย์บอลสดวันนี้เวลา 14:30 น.ส่งใจเชียร์ตบหนุ่มไทยในรอบ 8 ทีมสุดท้ายลุ้นให้คว้าชัยชนะเช็คช่องทางชม ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลวันนี้ทางช่อง YouTube AVC โดยผลงานของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย U16 ในศึกวอลเลย์บอลชาย U16 ชิงแชมป์เอเชีย 2023 ที่ประเทศอุซเบกิสถานเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 เกมรอบ 8 ทีมวอลเลย์บอลไทย U16 ประเดิมพบกับไต้หวันโดยวอลเลย์บอลชายไทยพ่ายไต้หวันไป 2-3 เซต 1-6 2-5 2-8 2-2 2-5 1-6 2-4 2-6 และ 11-15 เช็คช่องทางดูวอลเลย์บอลไทยปากีสถานถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลชายไทยวันนี้วอลเลย์บอล U16 เอเชียรอบ 8 ทีม ดูวอลเลย์บอลสดวันนี้ไทยพบปากีสถานวันที่ 27 กรกฎาคม 66 คลิกที่นี่ ถ่ายทอดสดวอลเลย์บอลไทยวันนี้ คลิกที่นี่